มาออกแล้ว ขณะนี้ เพชรสิงหาเป็นตัวนำ บิ๊กอิทเป็นตัวที่สองแม่น้ำโขงที่สาม ไปสี่ขณะนี้แม่น้ำโขงเป็นตัวนำเพชรสิงหาเป็นตัวที่สองบิ๊กอิทที่สามถัดไปเป็นบัลลังก์เงินลูกอาทิตย์ เทพพนม และน้องบิล ที่โค้งป้ายสิบจอกทางตรงขณะนี้ แม่น้ำโขงเป็นตัวนำเพชรสิงหาเป็นตัวที่สองบิ๊กอิทเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นเทพพนมลูกอาทิตย์ ขณะนี้แม่น้ำโขงยังเป็นตัวนำเพชรสิงหาเป็นตัวที่สองบิ๊กอิทที่สาม ขณะนี้แม่น้ำโขงยังเป็นตัวนำเพชรสิงหาเป็นตัวที่สองสามสี่
ผลการแข่งในเที่ยวที่ห้า แม่น้ำโขงหมายเลขสามชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีเจ็ดจุดแปดหกวินาที เพชรสิงหาหมายเลขสี่ชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีเจ็ดจุดเก้าสามวินาที บิ๊กเอสหมายเลขห้ากอชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีแปดจุดสี่สามวินาที